สวัสดีครับ สวัสดีครับ อัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้คุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งคันช่วงเย็นครับ นะครับ ช่วงตอนเที่ยงก็มีเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นนาวาร่าแคปโฟวันนี้นาวาร่าอีกหนึ่งคัน แต่เป็น 4 ประตูออโต้ขับ 2 คาลิเบอร์ เครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ คันนี้ปี 17.18 ปี 17.18 ได้ 4 ประตูคาลิเบอร์ตัวสูงบันไดข้างครบ 4 ประตูเกียร์ออโต้รถสีเดิม แม็กสวยแม็กจากโรงงานนิสสันเลย แม็กสวยมากนะครับ ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์คุณผู้ชมครับ ยางนะครับ ได้ขนาดขอบที่ว่าโอเคเลย ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มา รถยางปี 21 แม็กนาวาร่ายางปี 21 ยางขอบ 18 ขนาดกำลังพอดี เชสซีสวยนะครับ เชสซีสวยไม่ผุไม่มีการตัดต่อใดๆ เล่มเอกสารครบ ทุกอย่างรถพร้อมโอนนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ คันนี้นาวาร่ากระบะ4ประตูคาลิเบอร์เป็นตัวสปอร์ต เป็นตัวสปอร์ตเทคนะครับ มีกล้องมองหลังให้4ประตูออโต้เครื่อง 2005 เน้นประหยัดครับ ที่สำคัญครับ เสาอากาศครีบฉลาม ตัว เขาเรียกอะไรอะ roll bar นะครับ โอ้โห สวยเลยนี่ครับ เป็นตัว มันเป็นเฉพาะตัวสปอร์ตเทคที่จะมี โฉบลักษณะแบบนี้นะครับ ดีไซน์แบบนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับ ไฟหน้า LED ไฟหน้า LED แสงสีขาวเป็นแบบลูกแก้วแบบนี้ ไฟ daylight มีมาให้แบบนี้เลยนะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ กันชนหน้า อันนี้เนี่ยขัดออกได้ สีไม่ถลอก สีเนื้อในไม่โดนเลย ขัดออกมานี่สวยแน่ รอรับชมตอนรีวิวเต็มอีกทีหนึ่งได้ วันนี้มาอัปเดตให้ดูว่ามีเข้ามาแล้ว ใครสนใจสอบถามกันมาก่อนได้นี่ครับ ดูภายในครับสี่ประตูออโต้กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าครับเก็บไฟฟ้า เทมเพลตเดิมนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ พวงมาลัยมีระบบ cruise control นะครับ มีระบบ multifunction sync กับหน้าจออันนี้ของเดิมจากนิสสันเลย นี่จะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับของนิสสันเลยนะครับแอร์แบ็กมีมาให้นะครับ มีสายเสียบชาร์จนะครับ ครบเลยคอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าว ได้เกียร์ออโต้สามารถ change เกียร์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นการเปิดไฟตัวที่3นะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้แล้ว ช่องใส่ของมีมาให้ครบเลยนะครับ มีที่ชาร์จอีกหนึ่งจุดตรงนี้ด้วยนะครับ ไมล์148,000โล148,000โล นี่ครับ แล้วเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนะครับ เบาะสภาพสวยมากนะครับ ได้เบาะหนังนะครับตัดกับสีออกเป็นสีเทานะครับ นี่ครับ เป็นสี ทูโทนนะครับ มี2สี มีสีเทากับสีดำตัดกันสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ สภาพสวยครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับมีโอกาสก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้รับชมกันเลยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสง่ายๆอย่างนี้เลย นะครับ พวกแม็กตรงแม็กเลเนอร์นี่ครับนี่ครับ เสาอะไรพวกนี้เดิมหมดเดี๋ยวจะขัดออกให้นะครับตอนรีวิวจะสวยกว่านี้นะครับวันนี้อัปเดตให้ดูกันนี่ครับเพราะว่ารถเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ท้ายปิดแน่นนะครับไม่หลวมแน่นอนนะครับ นี่ครับ ภายในยังไม่ดูดฝุ่นเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ดู มุมต่างๆโดยรวมกันไปก่อนนะครับ มีแอร์หลังให้นะครับ ปี 17.18 ครับ ปี 17.18 นะครับ ราคาคันนี้ 419,000 บาท ราคา 419,000 บาทนะครับได้ Nissan navara ปี 17.18 แล้วนะครับเอกสารทุกอย่างครบนะครับเป็นการบำรุงรักษาการเข้าของศูนย์ต่างๆนะครับ นี่ครับเอกสารก็อยู่นี่หมดเลยอันนี้ใบอะไร อ๋อใบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เข้าปี 2020 นะครับเมื่ออันนี้ใบเก่าครับ 98,000 โลนะครับ คือลูกค้าเข้าศูนย์เรื่อยๆนะครับเอกสารการเข้าเปลี่ยนระยะเนี่ยก็จะมีบอกนะครับ นี่ไง นี่ครับ บริการขั้นถัดไป 156,000 โล ตอนนี้ลูกค้าเพิ่งเข้า 146,000 โล เพิ่งเข้ามาได้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากนิสสัน KKT ขอนแก่น นี่ครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจากนิสสัน KKT ขอนแก่น เมื่อ 2,000 โลที่แล้วนะครับ นี่ครับ โอเค นี่คือมุมมองทั้ง4บานทั้งด้านท้ายเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ อย่าลืมนะครับ ยางปี 21นี่ยางปี 21นะครับ แม็กนาวาร่าเดิมเดี๋ยวขัดทำอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยรอรับชมรีวิวเต็มกันนะครับ ใครอยากดูรถก่อนรับชมก่อนได้ครับภาษี67เดือนเมษา ภาษีเครื่อง 2,500 ถูกครับไม่แพงครับ เครื่องนิสสันเดิมๆครับ นะครับน็อตไม่ขยับ หัวน็อตเดิมน็อตไม่ขยับ นี่ครับ เครื่องดังไพเราะครับ ครับ รถบ้านแท้ครับผม นี่ครับ ราคา 419,000 บาทนี่คือ โดยรวม นะครับถ่ายเบื้องต้นให้ดูกัน นาวาร่า Nissan navara ตัวคาลิเบอร์นะครับ ตัว VGS Turbo 2005 ปี 17.18 4 ประตูออโต้ตัวสูง ราคาค่าตัว 419,000 บาท สนใจโทรถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอทั้งหมดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ว่ามีคันไหนเข้ามาอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ร้านอยู่จังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระครับ มีรถจอดหน้าสะพานลอยเต็มเลยครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นรถฟรีดาวน์หมดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเนี่ยช่วงปลายปีนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จหารถกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ราคาแสนสองแสนเนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ก็ถูกๆเหมือนกันนาวาร่าตัวสปอร์ตเทคฝากกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมครับ ว่าจะเป็นคันไหนฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดคันถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ